สวัสดีครับ <coughs> สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ มาชม ผลงานเช้านี้นะครับ EP นี้มี3องค์นะครับผม มีฐานแซมนะฮะฐานแซม แล้วก็มี <coughs> 7 ชั้นนะครับ เกศเชโยนะครับแล้วก็มี เกศโบตูมนะครับผม <coughs> ลองชมดูนะครับ FC ราคาเบาๆนะครับผม ราคาเบาๆเอากำไรบางๆนะครับผม องค์แรกนะครับเป็นฐานแซมองค์นี้เนื้อสวยนะครับพระถูกลอกลักนะครับ เห็นคราบลักไหมครับมีคราบลักอยู่บางๆนะครับผม <coughs> น่าจะถูกล้างไปไม่นานนะครับยังเห็น ออกม่วงๆอยู่นะครับ แต่เนื้อจัดนะครับตรงนี้นะ ดูน่าจะเป็นบางขุนพรหมนะครับ ไม่ลงกรุนะครับผม เนื้อสวย นี่ฮะ พระน่าจะเพิ่งโดนล้างไปนะครับ เนื้อจัดดีนะครับมีบินเก่านิดหนึ่งนะครับ แต่ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ FC ตรงนี้เอา เบาๆนะเอา 3,000 นะครับผม ได้เนื้อสวยนะครับ เนื้อสวยสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะครับเนื้อจัด ฐานแซมนะครับผม น่ารักดีนะครับชมด้านข้างนะ ด้านข้างเนื้อจัดมากเลยครับผม นี่ฮะ แห้งๆดีนะครับ เนี่ยรอยบิน เนี่ยเนื้อจัดนะครับดูรอยบินนะดูเนื้อนะ ชมด้านหลังครับผม นี่ฮะด้านหน้าแตกลายงาด้านหลังต้องไม่แตกนะครับมันจะแตก เฉพาะหน้านะครับส่วนมากนะถ้าแตกหลังหน้าก็ไม่แตกนะครับผม นะฮะ นี่ เนื้อสวยนะครับตรงนี้นะเอา 3,000 นะครับ FC ฐานแซมบางขุนพรหมไม่ลงกรุนะครับผมเนี่ย ผ้าน่ารักดีครับเนื้อจัดนะ ใครชอบให้ไวนะครับผมทักมาขอรู้เพิ่มเติมนะครับมาก่อนได้ก่อนนะครับผม3,000 บาทเท่านั้นนะครับราคาพิเศษนะครับเบาๆช่วงนี้นะ ซื้อได้ซื้อนะครับผม องค์ที่2เนี่ย นะครับเป็นพระฝนขอบนะ ฝนมันสักกลมเลยนะแต่เนื้อดีพิมพ์สวยนะครับ เป็น7ชั้นนะครับสมเด็จเกจโย7ชั้นนิยมนะครับปกติแล้วพระก็จะกว้างกว่านี้นะ พระตัดกว้างนะแต่ว่าอันนี้น่าจะฝนเก่านะ ฝนจนชิดเกือบชิดขอบเลย นะครับ นี่ฮะ เนื้อจัดดีครับผมเนื้อสวย7ชั้นนะครับ เนื้อสวยนะครับผม พระสมัยก่อนก็ชอบฝนนะ บางองค์นี่ฝนเป็นซุ้มกอเลยก็มีนะ ฝนจนกลมเลยก็มีนะครับผม นี่ได้เนื้อนะครับ ชมด้านข้างนะครับเนี่ย ฝนเก่านะฮะเนื้อสวยมากเลยครับ นี่เนื้อจัดนะครับผม7ชั้นนิยมเกจโยนะ นี่ จัดจ้านนะครับผม ถ้าไม่หักไม่ซ่อมนะครับ ไม่หักไม่ซ่อมองค์นี้ผมเอา 2,500 พอนะครับผม หลังสวยนะครับ เนื้อจัดนะ นี่ เนื้อนี่ก็แท้ไปแล้วนะครับผม ดูเอานะครับ FC นะผมไม่การันตีนะครับ FC ต้องดูเอา นะเพราะขายไม่แพงเนาะนะครับ ถ้าขายหลักล้านหลักแสนก็ต้องการันตีนะครับผม แต่บางคนก็ไม่การันตีนะเขาจบที่ความชอบจบที่ ผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับผมนะ คนเล่นพระก็ต้องเป็นพระบ้างเนาะนะครับนะ ต้องมีพื้นฐานความรู้ของตัวเองนะครับนะจะหาเช่าพระนะครับเราต้องมีพื้นฐาน นะครับขั้นแรกเราต้องรู้บ้างนะครับต้องมีพื้นฐานในการดู นะครับผมขั้นที่2ก็คือให้ชอบนะครับผม จัดไปนะครับ 2,500 นะไม่แพง นะครับเกศโย7ชั้นนิยมนะครับผม องค์ที่3เป็น เกศบัวตูมบางขุนพรหมนะครับองค์นี้ก็โดนลอกโดนล้างมาเหมือนกันเนาะ แต่ได้เนื้อได้สภาพยังโอเคอยู่นะครับผม ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ พระชุดนี้มีเสน่ห์ทุกองค์นะครับ แตกต่างกันไปเนาะนี่อันนี้จะเป็นบล็อกปลายเท้ามีปลายเท้ายื่นมานะครับ นะครับเกรดโปรตูมจะมี2บล็อกนะของบางขุนพรหมนะฮะ นี่บล็อกนี้จะมีปลายเท้ายื่นมานะครับ เนื้อสวยดี เนื้อออกแนวหนึกๆคล้ายๆวัดระฆังนะครับ นี่พระโดนลอกนะ พวกนี้โดนลอกคราบกรุนะครับโดนกรอคราบกรุนะครับผม นี่ฮะด้านข้าง เนื้อจัดนะครับ พระแก่ปูนแต่ได้เนื้อจัดนะครับผม EP นี้เนื้อจัดทุกองค์นะครับ คัดเนื้อสวยทุกองค์ นะครับ ไม่หักไม่ซ่อมนะครับ FC นี่ครับ ตรงนี้เอาไวๆเอาไป 2,500 นะครับ เอา 2,500 นะครับราคานี้ถือว่าไม่แพงนะครับ FC นะครับผม ประมาณนี้ครับ ชอบตรงไหนทักมาให้ไวนะขอรูปเพิ่มเติมทางไลน์นะครับผมเช่นเคยนะครับ ราคาแบ่งปันเอากันเบาๆนะครับผม มาก่อนได้ก่อนนะครับ โอนก่อนได้ก่อนนะครับตัดสินใจไวก็จบไปนะครับผมฝากติดตามกันนะครับผมเดี๋ยวจะมีพระมาแบ่งปันกันเรื่อยๆเนาะ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับ